สร้างปรากฏการณ์ใหม่จากกลุ่มโรมัน 789 กลุ่มไหนทำได้แบบนี้บ้างในรอบเมดเล่นะคะ รวม 4 เซียนบวก 40 ไม้หวานเจี๊ยบ มาดูกันค่ะทุกคนค่ะที่ 40 ไม้เนี่ยมันมีอยู่จริงไหมนะคะ บวก 12 ไม้ค่ะทุกคนค่ะบวก 15 ไม้แล้วนะ ไปกันต่อค่ะบวก 22 ไม้ค่ะทุกคนค่ะ ปู่โสมเตือนแล้วนะ ใครได้แล้วถอนก่อนได้เลยนะครับ บวก 23 ค่ะ บวก 26 นะ บวก 28 ไพ่หมดเราก็ไปกันต่อนะจ๊ะไม่เว้นจ้า บวก 29 บวก 30 ถอนได้ถอนเจ๊บุตรเตือนก่อนแล้วนะ บวก 32 ค่ะ บวก 34 นะ บวก 35 บวก 36 มีลุ้น 40 มีลุ้น 40 40 ไม้จริง ๆ ค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ 40 ไม้แบบแตกจุกๆกันเลยทีเดียว มาดูกันค่ะทุกคนค่ะว่าสมาชิกเนี่ยบวกกันไปเท่าไหร่กันบ้างนะ บวก 3,000 บวก 2,400 ค่ะ บวก 3,200 นะ บวก 4,000 อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ บวก 3,900 บวก 4,000 บวก 5,500 นะคะ ทุกคนค่ะ บวกยับยับจริง ๆ นะ วันนี้บวก 2,800 บวก 4,900 ยังมีอีกเหรอเนี่ย โอ้โห บวก 1,700 บวก 3,600 นะ วันนี้นี่มันสุดยอดจริง ๆ ค่ะทุกคน และยังมีการพูดคุยหยอกล้อนะคะ หยอกล้อเล่นกับสมาชิกให้ความรู้สึกถึงความเป็นกันเอง เจว่าเนี่ยไม่มีกลุ่มไหนเนี่ยมีแน่ ๆ นะข้อนี้น่ะ พวกเราเนี่ยไม่มีการนำลูกค้าแบบผ่านๆแน่นอนค่ะทุกคนค่ะนำกันแบบจริงจังทีเดียว และสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเนี่ย 1,832 คนก็เป็นคนจริง ๆนะคะ ที่ไม่ใช่คนปลอมแต่อย่างใดเลย โอ้โห วันนี้นะคะ เจ๊ก็ขอท้าพิสูจน์ค่ะทุกคนคะ ใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ เจ๊ขอให้คุณเข้ามาแล้วคุณมาพิสูจน์ด้วยตัวเองได้เลยค่ะ